สวัสดีค่ะตวงเองนะคะตวงนะคะจากเพจเฟนเดย์ค่ะ วันนี้นะคะตวงมีหน้าที่เป็นพิธีกรในช่องไทยนาดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตวงจะพามาดูกิจกรรมขอนแก่นไบค์ทัวร์ค่ะ ที่จัดโดยคนเก่งนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะพาไปดูการจัดแสดงแสงสีนะคะ ที่รอบๆเมืองในขอนแก่นนะคะ มีทั้งหมด 9 จุดในเมืองนะคะ แล้วก็ 2 จุดในมอค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงติดตามชมได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกิจกรรมขอนแก่นไบค์ทัวร์นะคะ แล้วก็จะพาไปเดินดูรอบๆก่อนค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ใครที่ลงทะเบียนกับทางเพจแล้วนะคะ ต้องมาทำการลงทะเบียนหน้าจุดเช็คก่อน checkpoint ก่อนค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ
ตัวกันตอน6 โมงเย็นนะ
นี่ก็คือพี่วีนาสุดสวยของเรา ค่ะวันนี้นะคะ งานจะจัดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าขาดผู้นำอย่างคุณเก่งนะคะ อยากรู้ว่าคุณเก่งเป็นใครนะคะ เราจะพาไปดูเลยค่ะ เอพี่เก่งอยู่ไหนเนี่ย รู้จักพี่เก่งไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดี
อ้าวพี่เก่งเองเหรอ
อ่า
พี่เก่งคะวันนี้คืองานอะไรเหรอคะ
วันนี้คือเป็นทัวร์ด้วยการปั่นจักรยานนะฮะใช้ชื่อคำว่าขอนแก่นไนท์ไบค์ทัวร์นะครับก็ปั่นชมจุดต่างๆ 9 จุด ในย่านศรีจันทร์ครับ
เขาบอกว่าจุดต่างๆ 9 จุดเนี้ยจะจัดเฉพาะวันนี้วันสุดท้ายด้วยใช่ไหมพี่ หนูได้ข่าวมา
ใช่ครับตามจริง กิจกรรม แสงซิ่งอินสตอเลชั่นนะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่
ค่ะ
TCDC ขอนแก่นจัดขึ้นมาแต่ทัวร์จักรยานเราได้ เข้าไปอยู่ในกิจกรรมนี้ด้วยคือมีโอกาสที่จะได้ พาคนที่อยากปั่นจักรยานไปเที่ยวชมแสงสีในวันนี้ด้วย
ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่ากิจกรรมเนี้ยจะมีไปตลอดไปไหมคะ หรือว่าเฉพาะวันนี้เท่านั้น
อ๋อวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะฮะแต่ว่ากิจกรรมเริ่มตั้งแต่ สัปดาห์ที่แล้วนะครับซึ่งสิ้นสุดวันนี้เองวันสุดท้ายซึ่งทัวร์เราก็เป็นรอบสุดท้ายซึ่งวันนี้ก็
รอบพิเศษ
ใช่ครับมีผู้สนใจแบบ เยอะมากนะปกติเราจำกัดจำนวนลูกทัวร์นะครับเพื่อดูแลความปลอดภัยได้แต่รอบนี้ขอพิเศษเราก็เลย
โควิดด้วยเนาะ
จัดเต็มที่ครับก็ดูแลพิเศษครับ
ค่ะแล้วถ้าสมมติว่ามีคนสนใจอยากจะปั่นไบค์ทัวร์มั่งเงี้ยต้องติดต่อได้ทางที่ไหนมาคะหรือว่าพี่เก่งรับทำไหมเอ่ย
ครับสำหรับท่านที่สนใจปั่นจักรยานด้วยการทัวร์นะฮะแล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะฮะให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยด้วยการปั่นจักรยานนะฮะก็สามารถติดต่อที่ขอนแก่นไบค์ทัวร์นะฮะโดยผมนะฮะคุณเก่งนะครับที่เบอร์โทร 0815447799 ข้างล่างนี้นะครับสามารถ move หรือกรุ๊ปทัวร์ได้ว่าต้องการรูปแบบไหนนะครับ
ก็คือที่จริงอ่ะตัวอ่ะอยากให้พี่เก่งอ่ะจัดเป็นแบบของกินทัวร์ตลอดกินรอบหน้ามีแน่นอนติดตามได้เลยใช่ไหมพี่เก่ง
ใช่ครับ
แล้วใครสนใจนะคะอย่าลืมติดตามในเพจของพี่เก่งได้เลยนะคะอยู่ตรงนี้นะคะอย่าลืมนะคะ
ขอนแก่นไบค์ทัวร์
และที่สำคัญกด subscribe ช่องนี้ด้วยมี2 ช่องนะไทยนาดีแล้วก็
ครับไทยนาดี
Friend Day นะคะอย่าลืม Friend Day ด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
เป็นเดย์ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะสัมภาษณ์น้องพิงค์นะคะน้องพิงค์อันนี้เป็นปั่นครั้งแรกของน้องพิงค์เลยไหมคะ
ใช่ค่ะเพิ่งเห็นข่าวจากเฟซเลยค่ะเลยรีบมาเลยค่ะ
จริงเหรอคะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาเลยคะแบบได้ข่าวว่าเป็นลูกค้า walk in ด้วย
ก็คือแบบอยากลองทำอะไรสนุกๆดูค่ะอยากลองอะไรใหม่ๆอะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยมาเลยค่ะ
แล้ว เราคาดหวังว่าแบบงานนี้จะเป็นยังไงหรือว่าคาดหวังอะไรกับกิจกรรมนี้บ้างไหมคะ
หนูอยากแค่ชมวิวเมืองขอนแก่นค่ะแล้วก็ได้ปั่นจักรยานนะคะได้ชมบรรยากาศค่ะ
เป็นคนที่นี่ไหมคะ
ไม่ค่ะเป็นคนสุรินทร์ค่ะ
แล้วมาอยู่ที่นี่มาเรียนหรือเปล่าคะเรียน
ใช่ค่ะตอนนี้หนูอยู่ปี3มขค่ะ
อ๋อคณะอะไรคะ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาค่ะ
โอเคค่ะอย่าลืมนะคะกิจกรรมนี้นะคะใครสนใจเนี่ยรีบเข้ามาที่เพจเราเลยเพจเดี๋ยวตั้งไว้ให้แล้วก็ติดต่อทางคนเก่งได้เลยค่ะเพราะว่าจะมีกิจกรรมไบค์ทัวร์อีกกิจกรรมเยอะมากๆนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์สองสาวสวยที่มาร่วมกิจกรรมของเรานะคะชื่อน้องอะไรคะ
นัชชาค่ะ พอใจค่ะ
พอใจเหรอคะค่ะกิจกรรมนี้เนี่ยไม่ทราบว่ารู้มาจากตรงไหนเอ่ยได้ข่าวมายังไงเอ่ย
คุณแม่บอกค่ะ เพื่อนชวนมาค่ะ
เพื่อนลากมาใช่ค่ะแล้วรู้ไหมว่าวันนี้เขาจะพาไปไหนบ้าง
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยสวยๆเดี๋ยวจะไปเจอแสงสีเสียงที่จัดที่ตึกต่างๆสวยๆๆค่ะขอบคุณนะคะเราจะมาสัมภาษณ์พี่สาวสวยทั้งสองท่านค่ะพี่ชื่ออะไรมั่งคะ
ชื่อพี่แบงค์ค่ะ
ส้มค่ะ
พี่ส้มกับพี่แบงค์พี่แบงค์ทราบกิจกรรมนี้ได้ยังไงจากทางไหนคะ
อ๋อ จาก พี่ลีด้าค่ะ พี่ลีด้าลงเฟซบุ๊กก็เห็นแล้วสนใจ
ค่ะแฟนคลับ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ล่ะคะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็พอดีมาด้วยกัน พี่ก็ชวน
ได้ค่ะแล้ววันนี้ตื่นเต้นไหมคะพี่
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมาก <laughs> อยากไปดูแสงสีที่ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วพี่ล่ะคะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ ก็ครั้งแรกที่เข้ามากลางคืนนะคะ น่าจะสนุกดี
ปกติเนี่ยปั่นจักรยานอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ <laughs> นานๆที
ไม่เชื่อแต่ชุดนี้ครบมากเลยอ่ะชุดเป๊ะเวอร์พี่เหมือนกันไหมคะ
ก็มีปั่นบ้างแต่ว่าไม่ชำนาญใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวตึกแต่ละตึกสวยมากๆเตรียมกล้องเตรียมแบตแล้วก็เช็คหน้าพร้อมถ่ายค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันในงานตอนปั่นเนาะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
ไปแล้วออกแล้วนะคะนำขบวนไปแล้วนะคะ จุดแรกที่เราแวะนะคะคือ ธนาคารกรุงเทพค่ะสาเหตุนะคะที่เขาจัดแสงที่นี่นะคะเพราะว่าจะสังเกตได้ว่าตึกของธนาคารกรุงเทพเนี่ยจะเป็นสไตล์ของยุโรปสมัยก่อนนะคะซึ่งได้รับความรุ่งเรืองมาในสมัยก่อนนะคะโดยการ ใช้ไฟของที่นี่นะคะจะเป็นใช้ไฟสีน้ำเงินค่ะเพราะว่าสาเหตุที่เลือกไฟสีน้ำเงินนะคะเพราะว่า เป็นสีประจำของธนาคารกรุงเทพค่ะ ส่วนเรื่องนกนั้น เราไม่ได้จัดแสดงนะคะมันมาเอง <laughs> ค่ะ ถ้าใครหิวนะคะ สามารถมา ซื้อได้ที่ลูกชิ้นทอดร้านนี้ได้เลยค่ะ เราเข้าตอกมาแล้วนะคะตอกซิ่งของเราเองโอ้ มีการจัดแสดงมุ้งลวดเอ้ยไม่ใช่มุ้งลวด อะไรนะเปลนะคะเยอะมากๆเลยอยากรู้ว่าข้างในเป็นไงต้องค่อยๆขับมานะคะ ถ้าใครขับเก่งแล้วก็จะผ่านไปได้ฉลุยอย่างตรงเนี้ยขับไม่ค่อยเก่งก็จะคอยไถๆมา เราก็จะมาเจอการจัดงานอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตู้โทรศัพท์ใช่ที่ถูกจัดอย่างสวยงามนะคะ ใช่ค่ะมา ถ่ายรูปในตู้โทรศัพท์ได้นะคะ หรือว่าจะมาถ่ายรูปตรงนี้ได้ค่ะ เป็นจุดเช็คอินอีกหรือว่า checkpoint อีกจุดหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยค่ะ จุดนี้นะคะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยนะคะ มาแล้วต้องมาถ่ายนะคะ คือจุดของตู้โทรศัพท์นะคะ อยากรู้ว่าถ่ายแล้วสวยเป็นไงเชิญเลยค่ะ ที่ร้านหมูปลาร้าคิดดีนะคะ จุดนี้นะคะจะได้รับ หมูปลาร้าคนละ1ชุดนะคะอยากบอกว่าอร่อยมากใครมาแถวนี้นะคะอย่าลืมแวะร้านนี้เลยค่ะสั่งชุดหมูปลาร้าได้เลยนะคะ ที่เป็นแรงของเต็มดวงนะคะแล้วก็ข้างใต้ของดวงจันทร์ที่เต็มดวงนะคะจะมีรอยพญานาคค่ะให้ทุกคนลองสังเกตที่พื้นนะคะจะเห็นรอยพญานาคสวยมากๆเลยค่ะสามารถถ่ายรูปได้เลยนะคะตรงจุดนี้ค่ะ จุดนี้นะคะเป็นจุดที่ทุกคนห้ามพลาดค่ะรู้ว่าปั่นมาแล้วต้องหิวใช่ไหมคะเขาก็เลยจัดหมูปลาร้าให้เลยค่ะค่ะ ทุกคนนะคะจะได้รับหมูปลาร้า1กล่องแล้วก็น้ำ1เซตนะคะขออนุญาตเปิดดูได้ไหมคะ
พี่มนาเปิดดิ
ค่ะเชิญเข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะจะได้กลิ่นความหอมของหมูและความนัวของปลาร้าค่ะนี่
ขออีกอันหนึ่ง
ค่ะหมูนะคะจะได้ประมาณ4ชิ้นนะคะและนี่เป็นข้าวเหนียวค่ะโดยห่อด้วยใบตองด้วยนะคะอยากบอกว่าอร่อยมากต้องมาทานให้ได้นะคะ ถ้าเดี๋ยวขออนุญาตไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านก่อนนะคะ จุดนี้นะคะเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่เป็นจุดไฮไลท์ของงานเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะจะมีการจัดแสดงแสงสีของพระจันทร์นะคะโดยรับ inspiration มาจากวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นะคะหรือเป็นวันที่มีความเชื่อว่าพญานาคจะขึ้นมานะคะ ทั้งในงานนี้นะคะก็คือจะมีพระจันทร์นะคะที่มีเขาเรียกว่ารูปเขาเรียกว่าอะไรข้างขึ้นที่ไม่เท่ากันนะคะจะเห็นว่าเงาจากเงาเล็กเป็นขึ้นแรมอะไรนะขึ้น1ค่ำขึ้น2ค่ำแรม1ค่ำอะไรประมาณนี้ค่ะ ไปจนถึงพระจันทร์เต็มดวงนะคะที่หมายถึงว่าเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงหรือว่าขึ้น15ค่ำค่ะโดยข้างใต้นะคะก็จะมีงานมีเงาของพญานาคค่ะ ก็เลยเป็น concept ที่บอกตอนแรกนะคะว่าเป็นได้ inspiration มาจากพญานาคค่ะ ถ้าตรงมาอีกหน่อยนะคะ ได้ inspiration มาจากรอยพญานาคค่ะแล้วก็ด้านบนนะคะจะเป็นพระจันทร์เต็มดวงที่มาจากคอที่มีที่มานะคะมาจากขึ้น15ค่ำเดือน11ค่ะ พอตรงเข้ามาหน่อยนะคะจะเจออีก นิทรรศการหนึ่งนะคะ จุดนี้นะคะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ตรงชอบมากๆค่ะโดยการจัดแสดงโดยการใช้ สายสีแดงนะคะสายไฟสีแดงค่ะจะเห็นว่าจุดนี้นะคะจะเป็นการเน้นกรอบของโครงสร้างตึกค่ะ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าตึกนี้นะคะจะเป็นโครงสร้างที่เห็นชัดเจนนะคะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นบล็อกนะคะเขาก็เลยการเน้นโดยการเอาไฟเนี่ยไปเน้นโครงสร้างให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่นี่ค่ะผู้ชายทุกคนของขอนแก่นรู้ดีค่ะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวนะ ค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นจุดไฮไลท์ที่มีกิจกรรมมาให้คนร่วมปั่นนะคะ ได้ทำอะค่ะ ทุกคนคะทุกคนนะคะจะได้จักรยาน OFO อันนี้นะคะ ซึ่งแต่ละจักรยานนะคะ จะมีสติกเกอร์สีเหลืองค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะแต่อยู่ที่แฮนด์นะคะ ดึงออกมาค่ะ จะทำการติดที่ แฟลชนะคะของมือถือตัวเองค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำอะไรกันมาดูเลยค่ะ ติดสติกเกอร์แล้วก็จะมีรูปร่างเป็นอย่างนี้สวยมากๆเลย เดี๋ยวเรานะคะจะมาเล่นลูกเล่นนะคะ เพื่อจะได้รูปสวยๆนะคะ โดยฝีมือพี่แดงค่ะ ของกราฟฟิตี้ค่ะ ที่อยู่ข้างร้านน้ำเต้าหู้100 ปีนะคะนู่นค่ะร้านเต้าหู้100 ปีร้านเต้าหู้ร้านนี้นะคะ ใครเนี่ยที่เป็นสายกินเนี่ยต้องรู้จักแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำเต้าหู้ที่ใช้แกลบเท่านั้นนะคะ ในการทำจุดความร้อน เพราะว่าแกลบเนี่ยอุณหภูมิจะทำให้น้ำเต้าหู้คงที่ประมาณที่ 70 องศาค่ะ อย่าลืมมาทานกันได้นะคะ ในตอนกลางวันค่ะ ค่ะจุดสุดท้ายนะคะเป็นจุดแสดงหัวพญานาคค่ะ เพราะว่าคอนเซปต์ของงานนี้นะคะ จะใช้พระจันทร์นะคะ ที่เราเห็นที่ตรงคิดดีหมูปลาร้านะคะ จะเป็นส่วนของลำตัวค่ะ เพราะว่า inspire มาจากว่าพระจันทร์เนี่ยจะทำ บั้งไฟพญานาคนะคะ จะเกิดขึ้นต่อเมื่อครบแรม 15 ค่ำค่ะ เขาก็เลยเอาพระจันทร์เนี่ยตั้งแต่แรม 1 ค่ำไปถึงแรม 15 ค่ำที่เป็นเต็มดวงนะคะ ที่ตรงบอกตอนแรกค่ะ ข้างล่างเนี่ยจะมีร่องรอยของ รอยของตัวลำตัวพญานาคเป็นรอยเหมือนรอยการเคลื่อนที่นะคะ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นตัวแสดงของ ลำตัวของพญานาคค่ะ และส่วนที่ซอยที่เราผ่านมาที่เป็นซอยที่มีเปลนะคะ ส่วนนั้นเนี่ยเขาให้ inspire มาจากหางพญานาคค่ะ เวลาเราถ่ายฉายไฟขึ้นมาเนี่ยเงากระทบที่กำแพงเนี่ยจะเป็นเงาของหางพญานาคนะคะ และส่วนนี้ค่ะเป็นส่วนหัวนะคะ จะเห็นได้ว่า บนกำแพงนะคะ จะเป็นฉายไฟเป็นรูปหัวพญานาคค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่อยู่ตรงสี่แยกชัยมหากับห้างที่เสงฟาร์มาซีค่ะ ขอรบกวนสัมภาษณ์พี่ชื่ออะไรคะ
ธิดาค่ะ วายุธิดานะคะ
พี่ดาอันนี้ครั้งแรกของพี่เลยหรือเปล่า
ครั้งแรกเลยค่ะ ตั้งใจมาวันสุดท้ายเพราะคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่แบบมีไฮไลท์เยอะที่สุดคนเยอะที่สุดด้วย ก็เลยตั้งใจมาวันนี้เลยค่ะ
แล้ววันนี้มากับใครบ้างคะ
วันนี้นะคะมากับทีมงานธนาคารกรุงเทพนะคะ เรามีผู้จัดการมาทั้งหมด 4 ท่านนะคะ โดยพี่ดาเองก็เป็นผู้จัดการที่เราไปจุดเช็คอินจุดที่ 1 นะคะ เรียกว่าสาขาขอนแก่นนะคะ แล้วก็มีผู้การคนอื่นๆด้วยสาขาหน้าเมืองสาขาเมืองพลแล้วก็สาขาเซ็นทรัลด้วยมาทั้งหมด 4 สาขาเลยค่ะวันนี้
ค่ะเข้าใจว่าอันนี้เป็นสาขาของธนาคารกรุงเทพสาขาแรกในขอนแก่นหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เป็นสาขาเก่าแก่ที่สุดแล้วก็เป็นสาขาใหญ่ที่สุดด้วยค่ะ
พี่ดาคะเราก็อยากถามพี่ดาว่าถ้ามีงานแบบนี้อีกพี่ดาจะมาร่วมด้วยกันไหมคะ
ยินดีมากเลยค่ะ เพราะว่าก็มีหลาย ๆ หน่วยงานที่มาร่วมกับเราก็ได้รู้จักกันเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้รู้จักเมืองขอนแก่นมากยิ่งขึ้นด้วยว่ามีเสน่ห์มากแค่ไหนนะคะค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ดา
ขอบคุณมากค่ะโอกาสหน้าเจอกันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ข้างๆเฮียจริงค่ะผู้ที่ นักอีเวนต์และนักครีเอทีฟตัวยงของขอนแก่นนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะเฮียจริงวันนี้เฮียจริงรู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมกิจกรรมนี้ จะได้เห็นความหล่อของเฮียนะคะ
ก็คือพวกเราก็ช่วยกันเนาะขอนแก่นก็คือโครงการขอนแก่นเคลื่อนไปข้างหน้านะครับวันนี้เราต้องโตด้วยตัวเราเองครับเราไม่หวังพึ่งคนอื่นนั่นก็คือกิจกรรมใดๆก็ตามที่หน่วยงานของรัฐหน่วยงานเอกชนช่วยกันสรรสร้างรังสรรค์ขึ้นมาเนี่ยพวกเราก็พร้อมที่จะช่วยนะครับบริษัทขอนแก่นพัฒนาเมืองนะครับพร้อมที่จะช่วยพวกเราให้ขอนแก่นเนี่ยสามารถเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยตัวเองได้นะครับ Creative Economy คืออะไรที่ขอนแก่นเกิดขึ้นแล้วครับ และจากนี้ไปขอนแก่นก็จะมีกิจกรรมมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นและมากที่สุดในต่อไปในอนาคตด้วยครับโควิดไม่กลัวครับอยู่กับมันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะรอค่ะรอค่ะระดับผู้ใหญ่ของขอนแก่นเนี่ยมาช่วยให้กิจกรรมเนี่ยเกิดขึ้นในขอนแก่นแล้วพวกเราก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออีฟค่ะ
อีฟนี่มางานนี้งานแรกหรือเปล่าคะครั้งแรกหรือเปล่า
ค่ะใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากปั่นเสร็จแล้วความรู้สึกหรือว่า มีความรู้สึกชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรยังไงบ้างคะ
ก็แปลกดีได้เห็นขอนแก่นในแบบสีสันเนาะแล้วก็ในมุมมองของจักรยานอะไรเงี้ยค่ะก็แปลกดี
ค่ะเราคิดว่าแบบอยากให้มีอีกไหมหรือว่าพอแล้วครั้งเดียวจบพอเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีก็ดีค่ะมีก็ชอบชอบค่ะชอบชอบค่ะ
แล้วถ้ามีครั้งหน้าจะมาไหมคะ
ค่ะมาค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะจากคุณอีฟ สัมภาษณ์มาแชวสุดแซ่บ น่ารักที่สุดเลยพี่
พี่ปูครับ
ภูค่ะแต่ใส่หัวเหมือนมดตะนอยเลย พี่วันนี้นะคะ ทางทีมมาเชลก็คือคนที่ดูแลทางด้าน
ปลอดภัยการจราจรนะครับดูแลการจราจรและความเรียบร้อยแล้วก็จัดขบวน ครับแล้วก็ดูแลอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นจักรยานหรือว่า ไฟต่างๆเพื่อป้องกันเป็นสัญญาณจราจรป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ครับ
แล้วก็ พี่ภูคะถ้าสมมติว่าคนที่อยากสนใจมาร่วมกิจกรรมเนี้ยเขาควรจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจหรือว่าเตรียมอะไรมาบ้างเพื่อเป็นการให้เขาปลอดภัยอย่างราบรื่น
ขั้นแรกต้องปั่นจักรยานเป็นนะครับ ขั้นต่อมาคือ ท่านต้องทำตามทีมงานอยู่ในระบบระเบียบแล้วก็
อย่าทะเลทลาย
อย่านอกลู่เด็ดขาดนะครับเพราะว่าอยู่ในเมืองอันตรายเพราะว่ารถเยอะครับผมใช่ครับ
ค่ะยังไงก็ขอบคุณทีมมาแชลด้วยนะคะ ที่ดูแลเราในวันนี้ค่ะ ใจดีทุกคนเลยค่ะค่ะ และอีกหนึ่งคนที่เราต้องสัมภาษณ์นะคะ ก็คือตากล้องของเราค่ะ ตากล้องคนนี้นะคะ ถ่ายรูปเก่งมากๆ จากการทำให้งานที่ทำพิเศษอยู่แล้วเนี่ยกลายเป็นงานที่พิเศษมากขึ้นอีกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ตากล้องกันนะคะ พี่คะ พี่แดงสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ชื่อแนะนำตัวเองหน่อยพี่แดงว่าพี่แดงเป็นอะไรยังไง
ผมโฟโต้บายแดงนะครับ เป็นช่างภาพอิสระครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่แดงนะคะ รับงานด้วยเนาะ
รับส่วนมากจะถ่ายเป็น landscape แล้วก็ทำงานให้ทททครับ
ใช่ค่ะ พี่แดงเนี่ยถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะคะ ใครที่มากิจกรรมนี้นะคะ จะโดนถ่ายรูปโดยฝีมือพี่แดง ซึ่งสวยมากๆไม่เสียใจเลยที่มา เพราะว่าฝีมือพี่แดงคือสวยทุกรูป
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครอยากสนใจพี่แดงนะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ ที่เพจนี้ค่ะ
โฟโต้บายแดงแกลเลอรี่ครับ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ หลังจากจบกิจกรรมนะคะ เราต้องมาสัมภาษณ์คนที่เราเคยสัมภาษณ์ก่อนเริ่มกิจกรรมนั่นคือน้องพิงค์ค่ะ น้องพิงค์ทำกิจกรรมแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกดีค่ะ ได้ไปชมที่ต่างๆ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ปั่นจักรยานเหนื่อยมาก
เหนื่อยแล้วก็อิ่มด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
อาหารอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ น้ำอร่อยมาก
เราอยากฝากถึงคนอื่นยังไงบ้างคะ หรือว่าเชิญชวนเขามาก็ได้หรือว่ามีอะไรติชมแนะนำได้เลยค่ะ
ก็ลองมาปั่นจักรยานกับทัวร์คูณไบค์ดูนะคะ สนุกมากๆค่ะ แล้วก็เหนื่อยมากๆ
ส่วนใครนะคะ อยากปั่นจักรยานรอบเมืองขอนแก่นนะคะ จักรยานเนี่ยสามารถเช่าได้นะคะนี่ค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามช่อง Friend Day ด้วย หรือว่าเพจ Friend Day นะคะ แล้วก็ไทยนาดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ 1 2 3 สวัสดีค่ะ รถมาค่ะ